ให้พี่กดช่วยเล่าหุ้นเด่นดีกว่า นะฮะตัวนี้ก็เราก็หยิบมาแนะนำกันอยู่ เรื่อยๆ นะครับแล้วก็กำลังเข้าใกล้เทศกาลตรุษจีนนะพี่กดก็เลยคิดว่าน่าจะพอลุ้นๆนะเรียกว่าใช้คำว่าลุ้นแล้วกันลุ้นว่าควรจะต้องมี
ใช่ หมูไก่กัน
sentiment เรียกว่าบวกเนี่ยเข้ามาหนุนได้บ้างสำหรับเนื้อสัตว์นะวันนี้เราเลือก GFPT มาแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผมครับก็จริงๆราคาไก่ก็เริ่มมาแล้วนะวันนี้ผมทำไอ้ commodity wow นะครับเป็น commodity ที่เป็น soft commodity เนี่ยราคาไก่เนี่ยขยับขึ้นมาแล้วนะครับราคาหมูจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็ขยับขึ้นมาใกล้ๆกับ ต้นทุนการเลี้ยงแล้วนะครับก็จะอย่างที่ต่ายพูดไปนะมีเริ่มมีหมูอ่ะที่บางเจ้านี่เขาต้องบอกว่าก็มีกำไรบ้างแล้วนะครับอันก็เป็นสายที่ดีอยู่แล้วนะครับแล้วไก่มาก็ GFPT ก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็มองQ4 นะครับมองไตรมาสที่4ของกำไรของตัว GPSC ก็น่าจะประมาณสัก365ล้านก็บวกประมาณสัก 14% QQ ก็ถือว่าดีขึ้นมาค่อนข้างเยอะก็ต้องจริงๆแล้วเนี่ย Q4 อาจจะเป็น Q4 อาจจะเป็น low season นะของธุรกิจนะครับแต่ว่าGFPT ก็สามารถทำกำไรส่วนกลับมาขึ้นมาได้นะครับอันนี้ก็เพราะว่าปริมาณการส่งออกที่อาจจะเลื่อนมาจากไตรมาสที่3มาลงไตรมาสที่4ก็เลยทำให้ ยอดขายในไตรมาสที่4เนี่ยดูดีขึ้นงั้นถ้าเป็นเรื่องของงบ Q4 ก็ดูดีเรื่องราคาไก่ที่กลับมาขยับขึ้นก็เป็น factor ที่มาหนุนเพิ่มเติมประกอบกับต้นทุนนะครับต้นทุนในการเลี้ยงนะครับก็มี การปรับตัวลดลงค่อนข้างทยอยลดลงนะครับก็เลยทำให้ช่วยทำให้ margin เนี่ยการเลี้ยงไก่ดีขึ้นครับเพราะฉะนั้น ในแง่ของผลประกอบการไตรมาส4เนี่ยไม่น่าเป็นห่วงเลยก็เล่นได้นะครับ Q4 แล้วก็ ถามว่าแนวโน้มในปีนี้จะเป็นอย่างไรนะครับแนวโน้มเนี่ยในช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้ก็ยังดูดีต่อนะเพราะว่าไอ้ตัวต้นทุน วัตถุดิบในการเลี้ยงเนี่ยก็ยังคงลดลงต่อเนื่องซึ่งเนี่ยน่าจะเป็นส่งผลดีต่อในเรื่องของ margin ต่อเนื่องไปด้วยนะครับต้นทุนขนส่งอาจจะมีขึ้นมาบ้างนะเพราะว่า ค่าเรืออะไรต่างๆมันขึ้นมาในช่วงไตรมาสที่1เนาะแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยถ้าราคาเนื้อสัตว์ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับแนวโน้มในครึ่งปีแรกของปีนี้ก็ยังถือว่าดูดีสำหรับตัว GFPT ครับก็รวมๆก็ต้องบอกว่า Catalyst สั้นๆก็แน่นอนเรื่องของตรุษจีนนี่แหละครับแล้วก็กำไรปีนี้นะครับก็น่าจะพลิกกลับมาโตประมาณสัก 9% year on year ก็ถือว่าเป็นระดับที่ดีเลยทีเดียว ก็ดูสั้นก็มี Catalyst ยาวก็ไปได้จากต้นทุนแล้วก็ราคาไก่ที่ปรับตัวขึ้นราคาเนื้อสัตว์ที่ปรับขึ้น
ครับผมโอเคครับก็ Q4 น่าจะเป็นคนที่ ดีที่สุดในกลุ่มเนื้อสัตว์นะสำหรับ GFPT คนอื่นน่าจะขาดทุนกันหมดนะ CPF Betago TFG นะครับก็มี GFPT แหละที่กำไร ดีแล้วก็เร่งขึ้น Q on Q ด้วย นะครับแล้วก็ปีนี้ทั้งปีเนี่ยก็คิดว่าน่าจะยังเป็นปีที่ ควรจะต้องเห็นราคาเนื้อสัตว์ขยับขึ้นมานะครับเรื่องของกำไรน่าจะโตได้ 9% แล้วก็ PE ตอนนี้ GFPT Trade PE ประมาณสัก 9 เท่าอ่ะ นะฮะแล้วก็ราคาเป้าหมาย
อืม
14.2 เนี่ยก็ upside ยังเปิดกว้างนะครับราคาหุ้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย จะเห็นว่าฟื้นตัวนะครับส่วนตลาดขึ้นมาได้ค่อนข้างดีเลยในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาสั้นๆอาจจะมีพักตัวลงมาบ้างนะแต่ว่ายังไม่ได้หลุดต่ำกว่า
ครับ
โซนแนวรับนะแนวรับของ GFPT จะอยู่ที่โซนประมาณสัก 11.2 นะครับจนถึงประมาณ 11 บาทนะครับถ้าไม่ได้หยุดหลุดตรงนี้เนี่ยภาพรวมน่าจะยังมีลุ้นฟื้นตัวต่อเนื่องได้นะครับก็หยิบ GFPT มาเป็นหุ้นเด่นประจำวันนี้นะครับ